ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงชิลไลฟ์กับพวกเราชิลไกด์อีกแล้วนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
อยู่ที่เลอวิมาน คอทเทจแอนด์สปา
ครับผมอยู่กับผมนะครับเบสชิลไกด์คนเดิมแล้วฮะ
และเชอรี่ชิลไกด์ค่ะแล้วก็เลอวิมาน
ครับผม
คอทเทจแอนด์สปาเนี่ยก็คือเราก็ยังอยู่ที่เกาะเสม็ดเหมือนเดิมนะคะ
ใช่อันนี้เป็นทางด้านทิศตะวันออกนะครับบอกนะฮะ
ใช่แล้วเพราะว่าตรงเนี้ย
ทิศตะวันตกทิศตะวันตก
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่เพราะตอนนี้มันกำลังจะตกแล้วทางทิศนี้
อ๋อพระอาทิตย์ตกนี่ก็ออตาม
เออนะฮะ
ตะวันตกสิอยู่ทางทิศตะวันตกนะคะ
<laughs> ครับ
แล้วก็อยู่ติดกับอ่าวพร้าวเลย
ใช
เมื่อวาน่นี้มีเพื่อนๆมาที่เคยไปเสม็ดเนี่ยก็จะมาแบบให้เชิญชวนให้เรามาอ่าวพร้าว แล้ววันนี้เราก็มาตามกันเรียบร้อยแล้วถูกต้องเพราะว่าอ่าวพร้าวเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความแบบสวยงาม
นี่เรามาถึงแล้ว ครับ ใช่เพราะเราจะได้เห็นพระอาทิตย์ตกทางด้านนี้เลยนะครับถ้าอยากมาดูจุดที่เรียกว่าชมวิวพระอาทิตย์ตกสวยที่สุดเนี่ยก็ต้องมาอ่าวพร้าวเลย
ใช่แล้วก็เป็นที่ตั้งของเลอวิมาน
อย่างนี้ดีกว่า
คอทเทจแอนด์สปาด้วย
ครับผมโอ้โหรีสอร์ทนะฮะตกแต่งด้วยสไตล์เขาเรียกว่าอะไรอะ
เขาบอกว่า
tropical garden นะฮะหรือว่าสวนไม้เขตร้อนอะไรอย่างนี้นะฮะ
เออ เออ
ก็คือ ตัวรีสอร์ทเนี่ยจะอยู่บนภูเขานะฮะแล้วมองลงไปด้านล่างเนี่ยจะเป็นทะเลก็คือได้ทั้งสองวิววิวภูเขากับวิวทะเล
แบบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอย่างนี้
ใช่
นะคะแบบว่าส่วนดีไซน์แบบว่าโดยรอบของตัวอาคารสิ่งปลูกสร้างเนี่ยเขาเรียกว่าแบบบูติก
อ๋อเป็นบูติกเลย
ใช่เป็นแนวแบบบูติกอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะบูติกครับ ก็นะฮะจะเห็นว่ามันก็หรูหราเนาะดูแบบ
นะคะ ใช่วันนี้ก็มาติดหรูกันนิดนึงนะคะ
เออใช่เนาะที่นี่นะดีดีงามมากนะฮะ
แล้วก็บรรยากาศแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าถามว่าแบบอยากจะแนะนำใครเพื่อนบอกว่ายังไม่ได้ถามเลยไม่เป็นไรถามให้ <laughs> ถ้าอยากแนะนำใครก็แบบรู้สึกว่ามันเหมาะกับคู่รักอีกแล้ว
<laughs> นะมีแต่ที่เหมาะกับคู่รักนะฮะ
ใช่แล้วเขาบอกว่าบรรยากาศแบบเนี้ยขนาดว่าแบบคนมาจัดงานแต่งงานแบบเยอะมากอะไรเงี้ยตรงนี้เลยก็คือแบบทางโรงแรมเขาก็บอกว่าเนี่ยคนก็จะมาจัดกันที่แบบริมหาดเลยนะคะตรงอ่าวพร้าว
อ๋อใช่ ครับ เพราะมันโรแมนติกไงมันเห็นพระอาทิตย์ตกไงเวลาเขาจะจัดงานแต่งเขาจะจัดตอนเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็คู่บ่าวสาวก็มาแบบ สวมแหวนร่วมสาบานกันอะไรอย่างนี้อุ้ย <laughs> นะครับเชอรี่ได้ยินแล้วอยากแต่งเลยไหมครับ
เออโรแมนติก อินมาก เอาอีกแล้ว นี่ก็วนเรื่องเข้าแต่งงานอีกแล้ว เออ นะคะ ก็วันนี้เพื่อนๆน่าจะเลิกงานกันหรือยัง น่าจะใกล้แล้วเนาะหรือว่าเลิกแล้ว
ครับ น่าจะเลิกแล้วขอดูนาฬิกาแป๊บหนึ่ง5 โมงกับ20 นาทีโดยประมาณนะฮะ
เออแล้วแบบเลิกพอดีเลยกำลังกลับบ้านนะคะแล้วก็เป็นวันศุกร์ด้วย
ครับผม
Happy Friday
ใช่กำลังรถติดกันอยู่บนทางด่วนเลย
นะคะ <laughs> เออใช่วันศุกร์เรียกได้ว่าพีค
<laughs> ครับใช่นะฮะวันศุกร์นี่โอ้โหวินาศสันตโลแบบนี้เลยนะฮะ
เออ ก็คือแบบถ้าไม่มีอะไรทำนะคะ อยู่บนรถก็แบบเชิญชวนให้มาแบบว่ามาดูไลฟ์พวกเรา
ครับผม
นะก็เป็นโอกาสดีที่เราจะแบบพามาเที่ยวแบบว่านี่แบบรอบด้านเลย และที่สำคัญคือก็สามารถแบบพูดคุยกันได้ด้วย
ครับ ใช่วันนี้เราพามาดูห้องพักกันด้วยนะฮะแล้วมาดูบริเวณโดยรอบที่
นะคะ
ที่ไหนนะเลอวิมานจำชื่อไม่ ได้ละเลอวิมานคอทเทจไหนสวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับผม
Cottage and Spa สวัสดีครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างทำอะไรกันอยู่
เป็นไงบ้างมีใครดูอยู่บ้าง
สามารถมาแบบว่าบ่น <laughs> เปิดแบบเราเปิด
<laughs>
Club Friday กันในนี้เลย
ใช่
<laughs> ก็สามารถมาบอกเล่าความรู้สึกวันนี้ได้เลยนะคะ
ใช่
นี่สวัสดีก็
รถติดมากเลยมัวแต่ชิลกันอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีความสุขมากสินะอะไรอย่างนี้
<laughs> โกรธโกรธอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวมาจริงนะคะนี่ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีคำถามนะคะ เดี๋ยวเชอรี่จะพาเข้าไปดูในห้องพักแล้ว อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบซึ่งเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกแน่นอนแต่ว่าก่อนอื่นเราเข้าไปดูข้างในก่อน
ครับผม ครับ ครับ
เท้าความกันนิดนึงว่าทำไมถึงชื่อว่าเลอวิมาน
ทำไมครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
ล้อเล่น เลอวิมานเนี่ยเขาเป็นชื่อที่พักของพระนารายณ์
<laughs> อ่า อ๋อพระนารายณ์
ใช่จริงๆแล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยมี story นะคะ เหมือนประมาณว่าเขาอยากให้แบบว่าเหมือนเรามาสัมผัสแบบกลิ่นอายของเรื่องแบบวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี เพราะฉะนั้นที่เนี่ยเขาก็จะแบบว่า
อ๋อ
มีหลายๆหลายๆอย่างที่แบบว่าสะท้อนแบบเรื่องนี้นะคะ
อื
ก็นี่เดี๋ยวเขาไปดูข้างในกัน
ม ครับเข้ามาเลย
บอกจริงๆมีรูปปั้นแบบว่าผีเสื้อสมุทรด้วยแต่ว่าเราไม่ได้ผ่านนี่มาดูในห้องกันนะคะ
อือฮึ ว้าว
นี่นะคะ ห้องอันนี้ก็นี่เลยบรรยากาศด้านในก็จะมีความแบบว่า cottage cottage นิดนึง
เป็นสไตล์แบบไม้ๆเนาะ
ใช่โอ้แบบกดถ้าเกิดว่าชื่นชอบเนี่ยกดว้าวกด love ให้ได้นะคะ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจของพวกเราทุกคนนะคะ
ครับ
เผื่อว่าเราจะได้เอาบรรยากาศแบบนี้มาฝากอีกไงจะได้รู้เป็นการซาวเสียง
<laughs> ครับผม
ว่าเขาชอบแบบไหนกันนะคะ
เนาะ
บริเวณห้องที่อยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า Deluxe Cottage
Deluxe Cottage นะครับผม
Deluxe Cottage Hillside ด้วยเพราะว่าเราอยู่บนไหล่เขา
คือวิวภูเขาอะไรเขา
อยู่บนไหล่เขา
วิวภูเขาเห็นทะเล
ใช่ค่ะ
ปิดประตูแป๊บนึงเดี๋ยวยุงเข้านะฮะเอาเปิดไว้
นะคะก็ให้เห็นบรรยากาศแบบว่าให้จะได้รู้ไงว่าแบบตรงเนี้ยมองออกไปแล้วแบบจะเห็นโลกใบแบบอันใบใหญ่ของเรานี่เลย
นี่ ครับเห็นทะเลเห็นพระอาทิตย์ตกเลยนะฮะ
นะคะ ซึ่งราคาห้องนี้นะคะ ตอนนี้เป็นราคาโปรโมชั่นอยู่
ครับอยู่ที่
6,364 บาท
6,364 บาทนะครับได้วิวแบบระดับล้านวิวหลักล้านเลยนะฮะเรื่องอย่างนี้ดีกว่านะฮะ
ใช่ก็คือราคาเต็ม อันนี้ต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์นะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีคนอยากซื้อราคาเต็ม
ครับ
<laughs> แต่ว่าอันนี้เรามาเป็นราคา
<laughs>
promotion นะคะ
อ๋อมีเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยในแคปชั่นหรือเปล่ามีไหม
ถูกต้องมีในแคปชั่นแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยก็รีบเข้าไปนะคะ
อ๋อครับ
โทรจองการไปกริ๊งกริ๊งกันเลยเพราะว่าเข้าสู่หน้าร้อนแล้วใครหาบรรยากาศแบบนี้ก็รีบเข้าไป
ครับผม อืมนะฮะคุณเชอรี่ครับคุณรู้ไหมครับว่าหลังคาของที่นี่เนี่ยเขาจะใช้เป็นหญ้าคานะ
ย่าคา
ครับผมเพราะว่า
ย่าคานี่เป็นผู้หญิงนะคะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นย่าคา อ่ะต่อต่อสาระมีอยู่จริง
โอ้ นะครับผมโอ้โหผมพูดเลยผมไม่อยากพูดอะไรละเมื่อกี้กำลังจะสาระอะไรคนอื่นกำลังตั้งใจฟังนะครับพอเชอรี่ยิงมุกมานะฮะเขาก็รีบปิดกันไปใหญ่เลยนะฮะ
เออ อ่ะอ่ะ
เราเล่นนะครับยังอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับผมก็หลังคาเป็นหญ้าคานะอย่างที่บอกคือเขาบอกว่ามันจะช่วยระบายความร้อนได้ดีแล้วก็เวลาฝนตกเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นของหญ้าคานิดนึงเฮ้ยธรรมชาติไหม
อ่า อืม กลิ่นหอมธรรมชาติ
เออก็ดูธรรมชาติดีเหมือนนอนกลางโพรงไพรอะไรอย่างนี้
เออแบบว่าดีทั้งแบบดีทั้งหน้าร้อนหน้าฝนเลย
อ่าใช่อันนี้กำลังดูห้องน้ำอยู่
แล้วตรงนี้ ก็เป็นบรรยากาศของห้องน้ำนะคะสำหรับห้อง Deluxe Cottage Hillside ก็คือห้องน้ำคือกว้างขวางนะคะก็บอกก่อนว่าห้องนี้พักได้2คนนะคะแต่ก็เสริมได้ถึง3คน
ครับ ครับ อืม ครับซึ่งราคา Extra Bed จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทต่อท่านนะฮะ
อ่า
ราคานี้รวมกับ ค่าเรือไปกลับแล้วแล้วก็ค่าอาหารเช้าคือรวมทุกอย่างค่าที่จอดรถด้วยนะครับผมเราจะมีเรือสปีดโบ๊ทด้วยถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยอาจจะนั่งเรือช้าไงแต่ที่นี่เขาจะมีเรือสปีดโบ๊ทให้เป็นของที่
อืม อ่า
เลอวิมานคอเทจเลยก็คือจะมี3รอบนะฮะต่อวันนะฮะเป็นสปีดโบ๊ทนั่งมาลงที่รีสอร์ทเลย
เป็นของเครือ เออแบบว่าคือแบบมีความแบบสะดวกอ่ะก็บอกนิดนึงนะคะว่าอันนี้เป็นรีสอร์ทแบบว่าที่เรามาแนะนำในวันนี้ก็เป็นรีสอร์ทแบบระดับแบบว่ามีความหรู
ดีเนาะ ครับ ครับ high-end นิดนึง high-end นิดนึงครับ
<laughs> ก็มีความหรูนะคะเราก็แบบเราก็ไปหรูกันแบบหลายหลายรูปแบบเออ่
ใช
ถ้าเกิดว่าใครเจอพวกเราอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้ว่าไม่เราไม่มีข้อจำกัดกันอยู่แล้ว
ครับผม
นี่ยิ่งแบบว่าไลฟ์ซีรีส์ในก่อนๆเนี่ยเราก็แบบไปนอนเต็นท์นี่ก็แบบนอนเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออคือพวกเราเนี่ยไปหมดเขาให้ไปไหนก็ไป
<laughs>
<laughs> นะคะแล้วก็แบบนี้แล้วก็มาเล่าต่อแบบนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ
ครับผม
นี่นะคะสวัสดีค่ะคุณชมขวัญ
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> อ๋อคุณชมขวัญมีการแบบชวนแฟนนะคะแฟนหรือเพื่อนไม่รู้
นี่แท็กแฟนละ
นะคะคุณ
ผมว่าจะเป็นแฟนนะสองคนด้วยแน่
แน่นอนบรรยากาศแบบนี้คุณสิริมานี่มีการเชิญชวนนะคะคุณนุ้ยสวัสดีค่ะคุณฝ้ายห้องน่าพักมากๆเลย
ครับสวัสดีครับผม นะฮะก็อย่างที่บอกนะครับตอนนี้ขอย้ำอีกทีเราอยู่ที่เลอวิมาน คอทเทจแอนด์สปานะครับผมเกาะเสม็ดจังหวัดระยองนะฮะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะเป็นรีสอร์ทที่อยู่ติดกับทะเลแล้วก็ภูเขาบนอ่าวพร้าวนะครับผมซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของเกาะเสม็ดนะครับผม
อืมก็คือวิวดีอ่ะเออ
ใช่วิวตะวันตกเลยทิศตะวันตกก็ได้เห็นตะวันตกตรงนี้เลยนะฮะ
<laughs> ที่ตะวันตกเห็นตะวันตกถูกค่ะนี่แล้วก็ให้ดูหน้าตาย่าค่ะอันนี้ใช่ไหม this is คือ
ใช่อันนี้คือหญ้าคาที่เขาบอกว่าใช้มุงหลังคา
อ่า
ครับ เอ้ยแล้วผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือห้องข้างในเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากรีสอร์ทในบาหลีคือถ้าใครเนี่ยคิดว่าอยากจะไปบาหลีเนี่ยแต่ว่างบไม่ถึง
อืม
ก็มาได้ใกล้ๆเลยที่เกาะเสม็ดนะครับผมมาเมืองไทยของเราเที่ยวไทยของเรานะครับ
อ่า
ก็มีการตกแต่งที่คล้ายๆกับบาหลีเหมือนกันนะฮะได้
อืมอืม
feel ได้ทะเลได้ภูเขาแบบนี้เลยเหมือนกันเลยนะฮะ
อ๋อก็แบบเป็นสไตล์แบบว่ามีความแบบไม้ไม้แบบ feeling กระท่อมแต่ว่าเป็นกระท่อมที่แบบว่าทรงแบบคุณวุฒิอะไรอย่างนี้เออนะคะ
อ่าฮะ <laughs> อะไรคือทรงคุณวุฒิ
ก็ทรงคุณวุฒิคือแบบว่าอย่างดีแบบ
อ๋อ
พรีเมียมอะเข้าใจไหมพรีเมียมอะเออ
โอเคครับเป็นศัพท์ใหม่ที่ผมต้องเรียนรู้จากเชอรี่อีกแล้วนะฮะ
นะคะ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆ
<laughs> บางทีนางก็จะมีภาษาเฉพาะของนางนะครับที่แบบว่าคนอื่นไม่สามารถเข้าใจนะนางก็จะพูดขึ้นมานะฮะ
ถ้าฉันเป็นคนหลายพื้นที่อ่ะโอ้เกี่ยวนะคะอาชอนอีก <laughs> ก็นี่นะคะก็เนี่ยสังเกตไหมว่าที่พักของเราอ่ะแบบมีความแบบว่าอยู่สูงขึ้นไปเพราะอะไรรู้ไหมว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอ่ะมาตั้งอยู่ราบๆอ่ะแบบที่พักเขาจะก็จะแบบบังกัน
อือหือ อ๋อ
เพราะฉะนั้นที่พักที่เนี่ยจะไม่มีหลังไหนที่บังกันเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นวิวทุกห้องเลยใช่ไหม
ใช่ก็จะเห็นวิวแบบเห็นวิวเออเห็นวิวแบบทางเนี้ยทุกห้องนะคะ
เออดีดี ฮะ
ก็จะแบบว่าได้ชมแบบวิวแบบพระอาทิตย์ตกแบบว่า high definition อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห high def high def เลยทีเดียว
ใช่คือแบบได้เห็นแบบไม่มีอะไรมาขวางกั้นลูกตาอะไรอย่างนี้นะคะนี่เขาจะมีการแบบประดับตกแต่งโหแล้วก็อยากจะเล่าแบบที่นี่มีความแบบว่าจริงๆเขาเรียกว่าอะไร
ครับผม
tropical อะไรนะ
Tropical Garden นะฮะ
เออจริงๆคือรู้สึกว่าโอ้เขียว
เหมือนได้อยู่แบบเขตร้อนอะไรอย่างงี้ป่ะแต่ความจริงอากาศมันก็ร้อนจริงๆนะฮะตอนนี้
แบบอุดมสมบูรณ์ เขตร้อน <laughs> เขตร้อนเนี่ยคือแบบเรารู้สึกว่าอยู่เขตร้อนตลอดอยู่แล้วนี่แล้วก็จะบอกว่าที่เนี่ยมีความพิเศษนะเนี่ยเบสต้องระวังนะเดินผ่านเนี่ย
ครับ ทำไมอะครับ
เดี๋ยวระวังหกล้ม
อะไรอีกล่ะครับ
แปลงผัก
<laughs>
<laughs> นี่นะคะตรงนี้นี่เขามีแปลงผัก
ผมขอหักเชอรี่ไปอยู่กับสวนพริกเลยได้ไหมครับ
<laughs> ใช่นะคะแปลงผักตรงนี้แบบว่า
นี่ครับพริกขี้หนูสวน
สดใสของจริงเปล่าอ่ะ
ของจริงสิครับผมก็แปลงผักแล้วครับเชอรี่
<laughs> อืมนี่เขาแบบมีแปลงผักอ่ะ
นะฮะ ก็คือเขาก็จะเอาผักนี้ไปทำกับข้าวเลย
อื
นะฮะ
ม
เมนูแต่ความจริงมันก็มีที่นี่เขามีร้านอาหารด้วยเมื่อกี้ลืมบอกบอกไปยังเชอรี่บอกไปยัง
อ่า ยังไม่ได้เล่าเลยมีร้านอาหารซึ่งเรียกได้ว่าเด็ด
ครับ ครับผม
แอบไปชิมกันมาแล้วนะคะ
ใช่เป็นอาหารสไตล์อิตาเลียนด้วยเนาะ
ใช่ก็คือมีห้องอาหารนะมีด้วยกันสองห้องห้องหนึ่งเรียกว่าห้องอาหารโออีกห้องหนึ่งคือห้องอาหารบัส
ฮะ ครับ ครับผมโอกับบัสนะ
เออ ใช่
ฮะ
ก็เดี๋ยวไว้เราเอาภาพมาฝากนะคะก็เดี๋ยวไว้เล่าต่อ
ใช่เราได้เก็บ เก็บไว้แล้วนะฮะภาพอาหารที่เราไปทานกันมาเพราะเราไม่อยากทำร้ายเพื่อนเนาะตอนกลางวันเนี่ย
จ้ะ
<laughs> เห็นทำร้ายกันมาหลายวันแล้วนะฮะ
<laughs> ใช่ตอนนี้นะกำลังหิว นะคะสวัสดีค่ะคุณวันเวลาเปลี่ยนไปเล่นน้ำที่หาดมาแล้วสวยดีบ้านหน้าพักโอเค
ครับผม
เอ้ยเดี๋ยวเรากำลังจะไปที่หาดกันนะคะถ้าสมมติว่าใครอยากเห็นบรรยากาศอ่าวพร้าวเนี่ยก็ตามพวกเรามานะคะรีบๆชวนเพื่อนๆมาเลย
ใช่ ครับ ครับ
ก็นี่คือบรรยากาศเกาะเสม็ด
ใช่
ก็เลยคอมเมนต์แล้วกันเนาะเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอ่าวที่สวยที่สุดของเกาะเสม็ดอะหลายๆคนก็จะแบบว่าอ่าวพร้าวเนี่ยแหละอืม
อ๋อเพราะเราได้เห็นพระอาทิตย์ตกนะเล่นน้ำตอนเย็นๆเป็นอะไรที่ฟินมากเลยนะฮะ
ใช่ จริงค่ะ
ครับ
อ่ะตอนเย็นๆแต่ว่าอากาศยังไม่เย็นเลยนะคะตอนนี้
<laughs> ตอนนี้มันใกล้จะเย็นแล้วแหละนะฮะเราก็หวังว่ามันจะเย็นลงเร็วๆนะครับผม
นี่แล้วก็นอกจากห้องอาหารเมื่อกี้นี้เดี๋ยวไปเล่าต่อขอเล่าเรื่องสระว่ายน้ำแป๊บหนึ่ง
อ่ะ
คือสระว่ายน้ำมาแบบก็คือก็โอเคอ่ะคือมีความสวยเรารู้สึกว่ามันสวยนะแบบว่ารู้สึกว่าทุกอย่างแบบดูใหม่ดูสะอาดสะอ้านแบบว่าคือเขาดูแลเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ความลึกก็
ใคร อืม ครับ
0.9 นะคะ 0.9 เมตรก็คือ
9 เมตรก็เด็กๆเล่นได้เนาะ
90 เซนใช่แล้วก็จะแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยคือสามารถมาเที่ยวแบบว่าเชิงครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ
สบายๆนะฮะ ครับ สำหรับใครที่ชอบน้ำจืดเนาะไม่อยากเล่นน้ำเค็มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ ชมวิวพระอาทิตย์จากตรงนี้เลย นะฮะก็แช่น้ำจืดไปนะฮะใครที่ชอบทะเลก็เดี๋ยวลงไปอีกนิดนึงก็เป็นทะเลละนะฮะซึ่งเราจะพาไปครบเลย
อืม เออเขามีกั้นแบบกั้นเชือกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้แบบแขกเล่นน้ำด้วยไม่ต้องกลัวว่าแบบสปีดโบ๊ทจะพุ่งเข้ามาชนอะไรอย่างงี้
ใช่
<laughs> นะคะปลอดภัยโอ้ยแบบมีความแบบกว้างขวาง
<laughs> ครับผม
อืม
ให้ดูบรรยากาศกันไปก่อนนะครับตอนนี้
นะคะ นี่นะคะ
ทักทายเพื่อนๆหน่อยเป็นยังไงกันบ้างครับกลับถึงบ้านกันหรือยังเอ่ย
<laughs> นะคะนี่ก็นี่คุณบากาบอกว่าต้องลองไปเที่ยวดูยูเออต้องไปลองไปเที่ยวดูบ้างล่ะครับ
ครับ
ก็แนะนำเนาะถ้าเกิดว่าแบบใครชอบแบบว่าเออแบบอันนี้ก็จะมีความแบบหรูหรานิดนึงนะคะ
ครับ ครับผม
เรื่องราคาก็6364ตอนนี้เป็นราคาโปรโมชั่นอยู่เนาะ
ครับ สำหรับห้อง deluxe ใช่ไหม
ใช่ราคาเริ่มต้น6364ใครที่ฟังราคาไม่ทันก็อยู่ในแคปชั่นนะคะ
ครับ ครับผมย้ำกันอีกทีนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เลอวิมาน คอทเทจแอนด์สปาเนาะเกาะเสม็ดจังหวัดระยองนะครับผม
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ตั้งอยู่บริเวณอ่าวพร้าวนะฮะ ของจังหวัดเอ้ย ของเกาะเสม็ดนี่แหละ
ของจังหวัด ล่าสุดของจังหวัดเสม็ด
จะเป็นจังหวัดเสม็ดแล้วนะฮะ
ของเกาะเสม็ดนะคะอยู่อาณาเขตของจังหวัดระยองนั่นเอง
ครับผม ครับผม
ก็อ่านเมื่อกี้ตอบไปแล้วนะคะ คุณสุประโชคนะคะ6364นะคะ
ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ฟังอยู่ในนี้ฟังไม่ทันก็ไปดูในแคปชั่นได้เลยนะคะ
ใช่
จริงๆแล้วห้องพักที่นี่มีหลักๆแล้วมี2 type ด้วยกันนะคะ
สอง type มีอีก type หนึ่งเหรอ
อีก type หนึ่งเขาเรียกว่าเป็น type แบบว่าพรีเมียมวิลพรีเมียมอ่ะโพยมาดีกว่าพรีเมียมลืมชื่อ
พรีเมียม <laughs> คือแค่ฟังชื่อก็พรีเมียมแล้วอ่ะอาหารนะฮะ
ใช่เป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าพรีเมียมพรีเมียมวิลล่าเออถูกแล้วพรีเมียมวิลล่านะคะก็คือเป็นจะเป็นแนวที่แบบว่ามีอ่างน้ำแบบอ่างน้ำในตัว
วิลล่านะฮะ ครับผม
คือเราสามารถแบบว่าอาบน้ำไปแล้วก็แบบดูดาวอะไรอย่างเงี้ย
อืม ทำสปาได้ในนั้นได้ข่าวใช่ไหม
เอ้ยใช่เหรอโอ้ยก็แซ่บ
อันนี้ไม่แน่ใจนะ
เออก็คือแบบรู้ว่าแบบมีอ่างน้ำนะเขาบอกว่าอ่างน้ำก็มีสองแบบคือจะอยู่ในห้องก็ได้อยู่ในห้องก็แบบส่วนตัวส่วนตัวหรือว่าจะอยู่นอกห้องก็คือสามารถอาบน้ำแล้วก็ดูดาวดูวิวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยได้เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะแต่ว่า
ครับ อืม อ๋อ ครับต่างกันนิดเดียวเองนะครับประมาณหลักพันนะ
ใช่ใช่
ฮะถ้าสำหรับใครที่อยากแบบดื่มด่ำกับบรรยากาศแบบอาบน้ำไปด้วยแล้วก็ดูดาวภูเขาดูวิวอย่างเงี้ยก็ฮะชอบแบบนี้ก็อัพราคาขึ้นมาอีกนิดนึงนะก็จะได้ห้องเป็นพรีเมียมเลยนะครับผม
อืม เนาะ ใช่ ซึ่งรายละเอียดอื่นๆนะก็สามารถแบบถ้าอยากไปดูภาพอะนะก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ
อือฮึอือฮึ
แต่ว่าวันนี้เชลลี่กับเบสพามาดูแบบ deluxe ก็คือห้องระดับหนึ่งของเขาเนาะเออเพราะว่าห้องอื่นเนี่ยเต็ม
ครับผม ครับ อืม ครับ
<laughs> คือแบบว่ารีสอร์ทแบบในเครือนี้แบบค่อนข้างจะมีความเต็มคือลูกค้าเยอะ
ใช่เพราะว่า ใช่ลูกค้าเยอะแล้วก็เขาทำมาดีมากเลยนะในแต่ละรีสอร์ทเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีเอกลักษณ์มีความเป็นแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะ identity ของแต่ละอันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันอย่างสับปะรดที่เราไปมาเมื่อเช้าเนี่ยก็จะแบบฉูดฉาดนิดนึงนะฮะแล้วแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบแนวบังกะโลบาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เออ เออ ใช่ เออเออใช่ใช่ใช่
เนาะเขาก็จะไม่ซ้ำกันเลยนะฮะ
เขาบอกว่าเป็น cottage แบบสไตล์ฝรั่งเพราะฉะนั้นแบบชาวต่างชาติอะก็จะเยอะ
อ๋อเออใช่
ซึ่งก็เยอะจริงนะคะ
มีแต่ชาวต่างชาติเลยเรายังไม่ค่อยเจอคนไทยเลยนะ
นะคะ
ครับ
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมของที่นี่นะคะเลอวิมาน คอทเทจแอนด์สปาอย่างที่เชอรี่ได้แบบว่าเอื้อนเอ่ยกันไปแล้วเนาะว่าการแบบจัดเรียงของที่พักของเขาเนี่ยจะไม่ซ้อนกัน
อืม เห็นวิวเลยทุกหลังนะฮะ
ทุกหลังเนี่ยก็จะแบบว่ามีความแบบเห็นวิวทะเลเหมือนกันหมดนะคะ
ครับผม
ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าแบบโอ๊ยอยู่ตรงนี้จะหันไปทางไหนนะคะ
ครับ
เพราะที่เนี่ยเขาแบบว่าเขาอยากให้แบบดื่มด่ำบรรยากาศแบบวิวตรงนี้จริง
อืม
ๆ คือมันทั้งสงบแล้วก็ให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวอีกด้วย
ครับผมที่กำลังดูอยู่นี้ก็คือห้องนะฮะที่เราไม่ได้นอน <laughs> เรานอนห้องแม่บ้านไม่ใช่
<laughs>
<laughs> แล้วก็มีห้องของเรานะครับห้องที่เรานอนต่างหากนะฮะผม
ใช่ค่ะ
ก็เป็นห้องที่วิวสวยที่สุดเลยนะโอ้โหดีจริงๆเลยนะครับผม
นะคะ <laughs>
<laughs> เพื่อนๆหลายคนกำลังอิจฉาอยู่นะครับผม
แล้วส่วนสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ สมมติว่าสนใจบรรยากาศแบบนี้แบบว่าลึกซึ้งถ้าเกิดว่าดูในไลน์แล้วรู้สึกว่ายังไม่ละเอียด
ครับ
ต้องการละเอียดในละเอียดก็ติดตามพวกเราในเพจ ก็คือเหมือนเดิมเราก็จะไปโหลดทุกสิ่งอย่างไว้ในเพจนะคะก็รอดูเป็นภาพนิ่ง
ครับผม ครับ
รวมถึงถ้าเกิดว่ามีคำถามเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลย สมมติว่าเชอรี่แบบพลาดพลั้งอ่านข้ามไปก็โปรดให้อภัยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปตามตอบ
ครับคอมเมนต์มาตอนนี้กันเลยก็ได้นะเราจะได้ตอบกันสดๆเลยนะฮะ
ถูกต้องครับ
ขอบอกไว้ก่อนว่าที่นี่เขาไม่รับสัตว์เลี้ยงนะฮะก็คือแบบบางทีอาจจะมากวนแขกท่านอื่นอะไรอย่างนี้นะฮะก็ต้องเข้าใจคนอื่นด้วยเนาะนะฮะก็สำหรับบางคนเขาแต่ว่าก็เข้าใจเนาะบางคนเขาก็แบบไม่อยากจะทิ้งสัตว์เลี้ยงไว้ที่บ้านอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ต้องขออภัยจริงๆคือที่นี่เขาไม่รับสัตว์เลี้ยงนะฮะ
นะคะ ใช่ ก็น้องหมาน้องแมว <laughs> นะคะ
เพราะมีหลายคนชอบถามเข้ามานะครับว่ารับสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าแบบถ้าเกิดว่ามาเที่ยวเสม็ดอย่างเงี้ยแบบว่าก็ใช้เวลาสัก2
อืม
วัน 1 คืนก็โอเคเพราะว่าน่าจะได้ครบแหละแบบว่าคือเกาะมันแบบคือเขามีทำทุกอย่างแบบเตรียมพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวไว้แล้วดังนั้นก็ทิ้งน้องหมาน้องแมวไว้แบบสักแป๊บหนึ่ง
ครับผม ใช่ ครับ
2 วัน 1 คืนนะคะ ก็มารับชมบรรยากาศแบบนี้ คุณเจนุชสวยน่าพักค่ะจริงค่ะชวนเพื่อนๆมาได้นะคะ คุณเจนุชคุณหลิว
ครับมากันได้เลย
ว่าค่อนข้างแพงใช่ค่ะก็เพราะว่าอาจจะถามว่าเอางี้แบบว่าไม่ใช้คำว่าแพงดีกว่าก็เพราะว่าที่พักเป็นอีกแบบว่าระดับอีกระดับหนึ่งนะคะก็เป็นแบบว่าราคาค่อนข้างจะสูงละกัน <laughs> ใช้แพงอาจจะดูแบบ
<laughs> ครับ ใช่ ใช่ <laughs>
ไม่อยากจะพูดว่าแพงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าถ้าถามตัวแล้วมัน
ใช่
ก็เป็นสไตล์เนี้ยเนาะ
คือผมว่าดูใน แค่เลนส์ผ่านโทรศัพท์เนี่ยอาจจะแบบไม่เห็นภาพรวมไงคนอื่นอาจจะคิดว่าขนาดเนี้ยแพงแต่สำหรับคนที่ได้มาสัมผัสบรรยากาศของอ่าวพร้าวดูพระอาทิตย์ตกแล้วก็พักอยู่บนเลอวิมานเนี่ยก็จะรู้สึกว่า6,000เนี่ยเฮ้ยถ้าเราเก็บเงินหน่อยมันก็คุ้มนะที่จะมาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้นะฮะ
ก็
ที่พักเขาก็โอเคหรูหรานะฮะ
ใช่ก็เก็บไว้เป็น choice ก่อนเอาวันดีคืนดีเกิดถูกหวยขึ้นมาอย่างนี้
เออ
จะอยู่ก็เป็นเศรษฐีก็แบบที่นี่อาจจะแบบอยู่ใน choice ขึ้นมาก็เป็นไปได้ถูกไหม
ใช่ หรูหรามาเห่ากันเลยทีเดียว
<laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนว่าก็แนะนำไว้ให้ดูแบบผ่านๆไว้ ถ้าเกิดว่าชอบก็จะเผื่อมาแล้วแบบจะได้นึกถึงอะไรอย่างนี้
<laughs> ใช่นะฮะ
หรือถ้าเกิดว่าไม่มาเลอวิมานก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เอาบรรยากาศของอ่าวพร้าวมาฝาก
ครับผม
บริเวณด้านหน้านี่ก็คือแบบอ่าวพร้าวล้วนๆเลย
ใช
เฮ้ยเขาบ่อกว่าชื่ออ่าวพร้าวอ่ะก็เพราะว่าต้นมะพร้าวเยอะ
อ๋อ
ที่นี่เขาแบบจะตั้งชื่อทุกอย่างแบบง่ายๆเนาะ
ครับครับ
อ่าวสับปะรดก็เพราะว่าสับปะรดเยอะ
เอาละน้อยหน่า
อันนี้ไม่รู้อ่ะ แต่อาจจะใช่แหละเพราะว่าทุกอ่าวก็ดูแบบว่ามีที่มาแบบอ๋ออันนี้เยอะอันนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็โอเคก็คือเป็นการสร้างการจดจำที่ดีไง
เออเออเออคือเขาก็ตั้งชื่อง่ายๆเนาะเหมือนเห็นอันนี้ก็อ่าวพร้าวสมมุติว่าเห็นแบบ แมวอ่าวแมวอะไรอย่างงี้ก็ได้
เออก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
<laughs> แมวเยอะ
ก็อาจจะมีไงก็อาจจะมีนะคะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินดูพระอาทิตย์ตกกันอ่ะสวัสดีหน่อยทุกคน
คุณคลับแบงค์บอกเตรียมหลบพระอาทิตย์กำลังจะตก <laughs> กำลังจะตก
คุณขับแบงค์นี่ก็มาเล่นกับเรานะครับผม
<laughs> มาแล้ว <laughs> ทุกคนบอกว่า <laughs> เริ่มมีความแบบว่าถ่ายทอดวัฒนธรรมนะคะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วใช่แล้วค่ะคุณสุพัชยาแล้วจะบอกว่าพระอาทิตย์ตกอ่ะวิวสวยนะคะขอบอกเออคือมันแบบคือเหมือนพระอาทิตย์แบบตกกลางทะเลอ่ะเพราะมันแบบ
ใช่ อือฮึ
ไม่มีอะไรเลยคือเหมือนว่าภูเขาอ่ะมาอยู่แบบประกอบฉากเฉยๆอ่ะนางเอกแบบกำลังจะดิ่งลงน้ำอะไรเงี้ยคือมันสวยมากแล้วก็เราจะเอามาฝากเพื่อนเพราะฉะนั้นใครที่กดเข้ามาเนี่ยก็อย่าเพิ่งบอกว่าหนีหายไป
ใช่ ครับผมโอ้โห
นะคะ
นะฮะลมกำลังดีเลยนะฮะตอนนี้
ใช่แล้ว
พระอาทิตย์ก็ไม่ร้อนมากเหมือนตอนกลางวันนะตอนกลางวันมาถึงโอ้โหร้อนมากเลยนะฮะ
<laughs> คุณวันเวลาเปลี่ยนถามว่า6364ราคา2คนใช่ไหมใช่ค่ะเป็นราคาต่อห้องนะคะ
ทำไม ใช่ตกเฉลี่ยคนละประมาณ3,000เนาะ อย่างที่บอกว่าเราจะได้เห็นทั้งวิวภูเขาแล้วก็วิวทะเลด้วยนะฮะถือว่า
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
คุ้มค่านะฮะคุ้มค่าเลย
ใช่เนาะก็ราคาก็รู้สึกว่าคือก็ถ้าสำหรับคนที่แบบชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้ก็คิดว่าหวังว่าจะถูกใจแล้วกัน
กับราคานี้นะฮะ ครับ ครับ
แล้วก็แบบว่าอยากให้มากันเนาะก็เอามาฝากไว้นี่ก็เป็นแบบบรรยากาศของอ่าวพร้าวนะคะก็แบบกว้างขวางแล้วก็รู้สึกว่าแบบทรายละเอียด
อืมคือพระอาทิตย์ตกตรงหน้าเลยเนี่ยฮะ อยู่บนที่พักเราก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกลงมาตรงหน้าเลย
อืม
ดีงามพระราม8มากนะครับผมพระราม9พระราม10อะไรก็ว่าที่กำลังติดอยู่ตอนนี้นะครับ
มาหมดมาให้หมดเลยนะคะ คุณขับแบงค์มาตึงโป๊ะแล้วจนได้คุณขับแบงค์เอาอีกหนูชอบ <laughs> ชอบแบบความแบบคอมโบนะคะสวัสดีค่ะคุณมนตรีสวยงามกว่าแต่ก่อนเยอะเลยอ๋อแสดงว่าเคยมาใช่ไหมคะสำหรับเพื่อนๆที่เคยมาก็สามารถแบบมาแบ่งปันแบบประสบการณ์กันได้นะคะนี่เลยก็แบบ
ฮะ ครับ รีสอร์ทที่นี่เนี่ยก่อตั้งตั้งแต่ปี 2543 แล้วคุณเชอรี่รู้ป่ะ ครับคือฟังดูเนี่ยอาจจะดูเก่ากี่ปีแล้วอ่ะลองลบดูดิ
อ๋อ ไม่ลบ <laughs> ไม่คิด
<laughs> 14 ปีนะครับผม
อ๋อ
4ปีนะฮะ
อ๋ออายุ 14 ปีนะคะอ๋อ
ก็ สภาพก็ยังดูใหม่ยังคือเขามีการแบบบูรณะตลอด renovate ตลอดนะฮะก็โอเคเลยนะฮะสำหรับวิวประมาณนี้แล้วก็ห้องพักอะไรก็โอเคหมดเลยนะครับแขกก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติเนาะ
อืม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  อืม
ครับผม
รู้สึกแบบว่ามีความสงบอะแบบได้ยินแต่เสียงคลื่น
อืม ฮะ
อ๋อแล้วก็มีที่นั่งแบบว่าให้เลือกสัตว์มากมายเลยอะเดี๋ยว
ใช่
โอ้เยอะมากแบบ หูเรียงเป็นแนวยาว
คือบริการแขกที่มาพักเนี่ยก็จะมีอย่างที่ว่าแหละมีที่นั่งนะฮะมีร่มบังให้นะฮะ
อืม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 นะคะ
มีสระว่ายน้ำให้อะไรพวกนี้
แล้วก็เนี่ยลงไปเล่นน้ำได้ด้วยตรงนี้นะคะ
ครับผม
บรรยากาศกำลังดีเนาะ
ครับไปเล่นน้ำกันหน่อยไหมเชอรี่
<laughs> เชิญเบสเลยค่ะ
<laughs> เชอรี่บอกเดี๋ยวกันแดดที่ทามาจะหายไปนะฮะอันตรธานไปกับสายน้ำทะเลนะครับผม
เฮ้ยเราอยากมีกันแดดกว่าแบบ6ตัวด้วยกัน <laughs> แต่ว่าเป็นเจ้าแม่กันแดดเลยก็ว่าได้พระอาทิตย์เนี่ยต้องร้องขอชีวิตกับเราเลยนะ
เอามานี่ ขนาดนั้นเลยครับโอ้โห
<laughs> นะ
มันน่าจะกันร้อนได้ด้วยนะครับผม
<laughs> กันแดดอย่างเดียว
มีเด็กๆมาเล่นน้ำนะครับตอนนี้
นี่ นะคะก็เป็นการท่องเที่ยวแบบว่าไม่ว่าจะเป็นคู่รักหรือว่าครอบครัวเนี่ยก็สามารถมากันได้
น่ารักน่าชัง ครับ
เนาะเพราะว่ามันค่อนข้างแบบส่วนตัวแล้วก็แบบสงบเนาะที่เนี่ย
อืมใช่
นะคะก็จะเป็นอีก feel หนึ่งถ้าเกิดว่าใครดูเมื่อเช้าก็จะรู้สึกโอ้โหวัยรุ่นจี๊ดจ๊าดแบบ
ฮะใช่
แจกความน่ารักสดใสนะคะอันนี้ก็จะรู้สึกว่าแบบผ่อนคลาย
สีสันฉูดฉาดเมื่อเช้านะสีสันฉูดฉาดแต่ตอนนี้นี่ก็จะแบบผ่อนคลายนะฮะ
สบายๆอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> ใช
ท่ามก่ลางวิวพระอาทิตย์ตกแบบนี้นะครับผม
<laughs> ก็เนาะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามานะคะก็เท้าความย้อนกลับไปนิดนึงว่า
ครับ
เราอยู่กันที่เลอวิมาน คอทเทจแอนด์สปานะคะ
ครับผม
แล้วก็เย็นนี้อย่าลืมนะคะเดี๋ยวเราจะมาให้ชมพระอาทิตย์ตกกันแบบเต็มๆกว่านี้
เรามาดูพระอาทิตย์ตกพร้อมๆกัน
ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้พระอาทิตย์มีความ late
ครับที่อ่าวพร้าวเลย
หรือเปล่า คือมันควรจะลงมามากกว่านี้แล้วแต่ตอนนี้ยังไม่ลงนะคะก็ยังไงเย็นนี้นะคะ
ใช่ ตอนนี้มันยังแบบ แยงตา
<laughs> มารอดูกันอ๋ออยากจะบอกว่าไลฟ์ต่อจากนี้เราจะได้ดูแบบเกาะเสม็ดแบบในมุมสูงนะคะ
ครับ อืม
ก็มารอดูกันนะคะเป็นวิวพระอาทิตย์ตกก็ฝากเพื่อนๆไว้ติดตามในชีไลฟ์อันต่อไปก็ตอนนี้เชอรี่กับเบคก็ขอตัวไปทอดน่องริมอ่าวพร้าวก่อนนะคะ
ครับ ครับ <laughs> เดี๋ยวไปเล่นน้ำรอนะครับผมรอพระอาทิตย์ตกนะฮะแล้วมาเจอกันอีกทีตอนพระอาทิตย์ตกครับผม
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ